สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง ช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่แวะเข้ามาชมมารับฟังนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ วันนี้นะครับได้นำพระ กรุเนื้อชินนะครับพระร่วงนั่งนะครับ ปางสมาธินะครับ วัดพระศรีมหาธาตุนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับ พระดีๆนะครับเก่านะครับ ทำเก่านะครับได้นะครับ พุทธคุณไม่พูดไม่ต้องพูดถึงนะครับ ทำให้คนเราจะสงบสุขนะครับ ปางสมาธินะครับ ไม่ป้องกันภัยอันตรายครับคุณใส่ก็ได้นะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ ไปชมเนื้อนะครับ ดูความเก่านะครับ ชินนะครับ ดูความเก่าครับ คราบกรุคราบ ไข่ยังติดนะครับ ดูความเก่านะของอายุของพระนะครับ ครับ ผมไม่ทราบการเล่นหานะครับ ราคานะครับ สะสมนะครับ ครับความเก่านะครับ ตามซอกต่างๆนะครับยังติดอยู่นะครับ นี่เขาเลี่ยมใส่ดีนะครับ ครับ ครับด้านหลังนะครับ เก่าของอายุพระนะครับ ถึงยุคนะครับ ครับ ตามซอกตามอะไรก็นี่ครับ เก่านี้นะครับ อายุของพระได้แน่นอนนะครับ พุทธคุณไม่ต้องพูดถึง เนื้ออย่างนี้นะครับ ครับ ด้านข้างนะครับ ความใสนะครับ พระเห็นชัดเจนนะครับ ของเก้านะครับ นะครับ ความการเลี่ยมนะครับ กันน้ำนะครับ ใส่กรอบทองน่าจะสวยดีนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้าเว็บมาชมมารับฟังกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ติดตามช่อง น้อยๆนะครับเล็กๆนะครับ ขอบคุณคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ